คำเตือนคลิปนี้ตัดต่อคนเดียวถ่ายทำคนเดียวเกิดผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับเพื่อนๆฝากกดติดตามหมียามว่างด้วยนะครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับพบกับหมียามว่างนะครับวันนี้ โครงการเรามีงานทำบุญโครงการนะครับตั้งแต่เช้าถึงเที่ยงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูความพร้อมว่า งานจัดงานของโครงการเรามีอะไรกันบ้างนะครับเชิญทางนี้ครับวันนี้
บวชที่ไหนก็จ้าง
วันนี้ทำอะไรครับ อันนี้
เลือดไก่ค่ะแต่อยากได้เลือดคน
หั่นลูกหมูทำอะไรครับ ทำอะไรครับอย่าอายเลยครับ
แกงเขียวหวานจ้า
โอ้แกงเขียวหวาน
วันนี้ที่วัดไม่มีงาน วัดไอเนี่ยวัดป่า ลงทาน
ที่ไม่เห็นมันเดือดเลยอ่ะ
เดี๋ยวเราออกไปดู
โอ้ยลุงใจเย็น
การจัดเตรียมงานบุญโครงการนะครับข้างนอก
เอาหม้อมาเผื่อถ่าย บอกอยู่ตามกันไง
อันนี้อันนี้พ่อครัวหลังโครงการนะครับ
พักทานไอติมครับ
ปิดประตูสิคนล้วงไปล้วงมาไม่มะเขือแค่นี้ ก็ใส่อันนี้แค่บอกว่าพอเนี่ยสามสามถุงยี่สิบ
การจัดเต็มงานนะครับวันนี้
พี่ไม่รู้เท่าไหร่อะแกไปซื้อมาสักครึ่งโลโลนึงครึ่งโล
ของหมู่บ้านเราครับ
ครึ่งโลก็ได้ลูก
ไปเติมมาร้อยร้อยสิบบาท
ฮะ หูไม่ดีเลย
ตอนนี้คิดค่าน้ำมันร้อย
ฮะ ก็หักกับเมื่อวานไปแล้วไง
ฮะ
เป๊ปซี่แพ็คหนึ่งพอดี
ช่วงเขามีงานใช่ไหม
ทุกทีอ่ะ
ผัวหยุดไง
ถึงสองเก้าสามศูนย์แปดหนึ่งห้าห้า ไม่หนีเอา ไปนะ ไป
เนี่ยงานบุญนะครับนะยิ้มยิ้มหน่อย
น้ำในถังนั้นมีเปล่าอยู่
เมื่อกี้เห็นลุงว่าลุงมาฝากว่าแกคุยอะไรไปเชียวว่า
อันนี้ไอติมวันอาทิตย์เลยอารมณ์ดีแล้ว คุณโด
เดี๋ยวไปเอา นี่มาให้หลอดแล้วก็น้ำมันได้หลอดแล้วก็น้ำมันแล้วก็น้ำแข็งเดี๋ยวเอาน้ำแข็งมาโปะให้ค่ะ
คนเลยนะ
ได้
ดู ทีมงานพ่อครัวครับ
ตั้งปรุงไว้แล้ว
ฮะ
แอะเอากะทิใส่หน่อยดิ
ตักได้ทีละนิด ชูรสอยู่ในตู้เย็น
พอ ตีให้แตก
เนี่ยลุงก็ทำได้ที่จริง
ตีให้แตกมันก่อน
ให้ลุงทำก็ได้
ลุงเอาน้ำไปเปลี่ยนให้หนูเถอะ
พ่อครัว
จะทำอะไรละ
เหลือไหนจะหน่อไม้อีกก็เยอะคุณลุง เลือดอีก
นี่มาหาตัวน้องนุ้ยใส่
ขออนุญาตแจ้งข่าวสารให้ลูกบ้านทราบนะครับ วันนี้เป็นวันทำบุญของโครงการนะครับ พระจะมาประมาณเก้าโมงครึ่งนะครับ ขออนุญาตร่วมทำบุญได้นะครับ ข้าวสารอาหารแห้งเป็นเวลาเก้าโมงครึ่งนะครับ ขออนุญาตแจ้งข่าวสารให้ลูกบ้านทราบนะครับ วันนี้เป็นวันทำบุญของหมู่บ้านนะครับ ข้าวสารอาหารแห้งพระจะมาประมาณเก้าโมงครึ่งนะครับ
ได้ยินเสียงนี้นะครับผมก็ ออกมาร่วมกิจกรรมได้นะครับในเวลา สิบจุดศูนย์ศูนย์ น นะครับผม นะครับ กลางด้วยนะครับนะฮะ ถ้าสนใจก็มาติดแนะนำแล้วก็ติดต่อมาที่สโมสรของเราได้นะครับก็จะมีอ่า เซลล์นะครับคอยต้อนรับอยู่นะครับคุณแพทของเรานะครับผม น้องๆหนูๆนะครับที่ หิวน้ำนะครับหรือจะมารับไอติมตอนนี้เรามีไอติมแจกนะครับรับไอติมมาเลยนะฮะ
กินเผ็ดได้เหรอลูก เอาโทรศัพท์ออกไปกินเผ็ดได้เหรอ เอาเอาไปให้แม่ เอาไปให้แม่เอาเยอะกว่านี้
แต่ยามผมทุกข์ใจ ต้องแอบร้องไห้
เอาเอาเอาแก้วแก้วนี้ให้น้องหนูมันอ่ะ แม่อยู่ไหนแม่หนูอยู่ไหน
ร้อนไหมอ่ะน้องร้อนไหม ห้าหมื่นนะครับผมห้าหมื่นบาทนะครับผมท่านใดสนใจนะครับด้านหลังของเรานะครับก็จะมีประตูสามารถทะลุออกไปคลองด้านหลังในประตูออกไปคลองด้านหลังได้นะครับผมก็จะสะดวกสบายเพิ่มขึ้นเหมือนกันนะครับผมสามารถออกได้สองทางนะครับหมู่บ้านเรานะครับ
พี่หมีไปประกาศอีกรอบไหมอ่ะ เอามาแล้ว ไปประกาศอีกรอบสิ เร็ว
สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อะทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมา
อ่าเก็บรูปเก็บภาพถ่ายไว้เป็นที่ระลึกหรือที่ระทึกที่หนึ่งนะฮะ อ่าค้างไว้หน่อยนะครับค้างไว้หน่อยเดี๋ยวพร้อมๆกันนะครับเดี๋ยวพร้อมๆกันนะครับพร้อมๆกันผมนับหนึ่ง สองสามนะครับผมค้างไว้หน่อยนะครับค้างไว้นิดนึงนะครับค้างไว้นิดนึงนะครับ อ่า
ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กับงานบุญ ในโครงการเบสซิตี้พาร์ครังสิตคลองสามที่เราดูแลอยู่นะครับ ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้กันด้วยนะครับ กับหมียามว่างนะครับ ขอบคุณครับทุกคน